สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งบ้านน็อคดาวน์พี่น้อง บ้านน็อคดาวน์ บ่ว่าสิเป็น 2 คูณ 3 3 คูณ 4 4 คูณ 5 6 คูณ 3 มีเบิดพี่น้อง ตามไซส์นะ ตามต้องการ มาเบิ่งมาชมได้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่นี่เฮามีแบบว่า คุยครบจบที่เดียว มีรถเฮียบส่งถึงที่นะพี่น้องนะ ได้บ้านบ่ต้องหารถยาก อยู่นี่เพิ่นมีรถเฮียบส่ง อยากได้แบบใดก็มาคุย มาตกลงกันได้นะครับนะ ต้องการแบบใด บ่ว่าผู้สิเฮ็ดเถียงนาน้อย บ่มีไม้ บ่มีหยังก็ นี่ก็เป็นทางเลือกนะพี่น้องนะ เป็นโฮมสเตย์ เป็นรีสอร์ท ได้เบิดนะพี่น้องนะ ห้องน้ำในโตก็ได้ มีเบิด ว่าอยากได้แบบใดก็มาคุยกับช่างเพิ่นได้นะพี่น้องนะ อยู่ที่นี่เราทำครบจบส่งที่เดียวเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางในเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นระเบียงข้างหน้านะครับเนาะ อันนี้สิเป็นประมาณ 6 คูณ 3 นะพี่น้องนะ นี่ โอ้โห กว้างนะพี่น้องนะ นี่หน้าต่างหนึ่งบาน สองบาน ห้องน้ำในตัว ถ้าผู้ใดสิเอาไปแล้วก็ต่อยอดติดแอร์ก็ได้นะพี่น้องนะ เฮาก็สิเดินไฟให้ครบจบเลยนะ เฮาไปเฮาก็จ้ำสายเข้า เสียบปลั๊ก เปิดทีวี ตู้เย็นได้เลยนะพี่น้องนะ ห้องน้ำก็กว้างเติบอยู่นะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ห้องน้ำในโตก็มีให้ ผู้ใดบ่อยากได้ห้องน้ำ หรือว่าสิเอาเป็นตัวบ้านอย่างเดียวก็ได้พี่น้อง บันไดสามขั้น ปึ๊บ คือจั่งเฮาซื้อไป เฮาก็เทพื้นไว้เลยพี่น้อง เทพื้น เพิ่นก็สิเอารถยกไปวางตึบเลย จ้ำไฟเข้า อยู่ได้เลยนะพี่น้องนะ สำหรับผู้ใดที่สนใจนะพี่น้องนะ บ้านน็อคดาวน์ เอาไว้หัวไฮ่ปลายนา เวลาพักผ่อนเฮาอยากไปนอนไฮ่นอนสวนจั่งซี้นะพี่น้อง ก็ติดต่อเข้ามาได้ทางคอมเมนต์ หรือว่าทักแชทมาก็ได้นะพี่น้องนะ ทางเฮายินดีให้คำปรึกษา ก็ประมาณนี้ละพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาคุยกับทีมงานช่าง อันช่าง อันหลังนี่เท่าไหร่เนาะ ไซส์มันแหม กว้างคูณยาว ห้องน้ำในโตเฮานี่ เท่าไหร่นี่ 6 คูณ 3 แม่นบ่
ถามผู้ไทยเลยครับผม
ฮะ
โอ้โห โอ้โห อะไรบุญ
6 คูณ 3 นะพี่น้องนะ
6 คูณ 3
สำหรับหลังนี่ก็แม่น 6 คูณ 3 นะพี่น้อง ห้องน้ำในโต ก็สิมีระเบียงข้างหน้า ซึบ เข้าบ้านนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังเดินสายไฟอยู่นะ ระบบเดินสายไฟ แต่มีห้องน้ำ มีกระจกให้พร้อมเลยนะพี่น้องนะ ห้องน้ำอยู่ติดกระจกให้ นี่ทีมงานช่างเฮา ช่างเฮาก็ครบจบที่เดียว ปรึกษาได้นะพี่น้อง พี่น้องยกไปนี่คือต่อไฟเข้า สามารถเปิดโทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็น ทีวีเฮาได้เลยเด้อ
เฮ้ย ขอต่อตัวเลยมันใหญ่
ปึ๊บ นี่ก็ทีมงานช่างนะพี่น้องนะ อันนี้ก็เป็นภายนอกนะพี่น้องนะ ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดต้องการบ้านน็อคดาวน์ ใส่ประมาณเถียงไฮ่เถียงนาเฮานะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นรีสอร์ท โฮมสเตย์ สามารถทักแชทเข้ามาคุยกันได้นะครับพี่น้อง ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ